ช่วงกระเป๋าแวะชิม คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เพลงได้ไปเที่ยวปากช่องมาแล้ว เพลงก็ได้รู้ค่ะว่าปากช่องเนี่ยอากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่พอเพลงกลับมากรุงเทพนะคะ เพลงก็รู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพลงเลยแอบหลบร้อนมาอยู่ที่นี่ค่ะร้าน Loveful Cafe และที่นั่งอยู่ข้างๆเพลงนะคะ ก็คือเชฟพี่แป้งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แป้งค่ะ พี่แป้งเนี่ยเปิดร้านมานานหรือยังคะ
ก็ร้านนี้นะคะเปิดมาได้ประมาณปีครึ่งแล้วค่ะ
ปีครึ่งมาแล้ว แล้วพี่แป้งเนี่ยไปเรียนทำขนมมาจากที่ไหนหรือเปล่าคะ เพลงได้ข่าวมาว่าขนมที่เนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วพี่แป้งก็ไม่ได้เรียนทำขนมมาโดยตรงหรอกค่ะแต่ว่าจริงๆเรียนทำอาหารมาก็จบจากโรงเรียนการโรงแรมโอเรียนเต็ลค่ะเคยไปทำงานที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะก็คือได้บังเอิญได้ไปอยู่แผนกขนม แล้วก็พวกอองเทค่ะก็เลยได้ความรู้มาจากที่นั่น
พี่แป้งค่ะแล้วอองเทรคืออะไรอะคะ
ค่ะอองเทเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภาษาฝรั่งเศสมันแปลว่าของว่างที่เรารับประทานก่อนอาหารจานหลักค่ะ
พี่แป้งค่ะแล้ววันนี้มีอะไรให้หนูมาชิมบ้างคะ
วันนี้เตรียมให้น้องเพลงหลายอย่างเลยน่าจะชอบนะคะก็มี rainbow cake เป็นเค้กสายรุ้ง
เอ้ย
ชอบไหมคะ ชอบใช่ไหม
ชอบมากๆเลยล่ะค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นชูครีมค่ะ
พี่แป้งค่ะแล้วนอกจากจะมีขนมแล้วเนี่ยพี่แป้งยังมีน้ำดื่มอะไรอีกไหมคะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้พี่แป้งก็เลยทำสมูทตี้
อู้จริงเหรอคะ
รสอะไรให้ทาย
กีวี
ไม่ใช่
สตรอเบอรี่
ถูกต้องปิ๊งปองนั่นแหละ
เย้ หนูชอบกินสตรอเบอรี่มากๆเลยค่ะ
<laughs> ดีค่ะ
พี่แป้งงั้นเดี๋ยวเพลงขอชิมเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะน้องเพลงอร่อยไหมคะชอบอันไหนที่สุด
อร่อยมากเลยค่ะ เพลงชอบกินชูครีมแล้วก็น้ำปั่นมากๆเลยค่ะ ส่วนเค้กนี่ก็อร่อยมากเลยค่ะ แล้วพี่แป้งขาชูครีมกับเอแคร์มันแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
ชูครีมกับเอแคร์มันเป็นขนมของฝรั่งเศสนะคะน้องเพลงทั้งสองอย่างเนี้ยมันใช้แป้งชนิดเดียวกันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าต่างกันที่รูปทรงค่ะน้องเพลงเคยเห็น เอแคร์ลักษณะคล้ายๆแบบยาวๆอย่างนี้ไหมคะเป็นแป้งคล้ายๆอย่างนี้เลยแต่ว่า จะเป็นรูปทรงยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเหมือนขนมปังฝรั่งเศสหรือเปล่าคะที่มันเป็นแบบนี้
ใช่เป็นทรงคล้ายๆขนมปังฝรั่งเศสอันน้อยๆเล็กๆขนาดเนี้ยค่ะ
ลีลี
ใช่ค่ะตัวนั้นแหละจะเรียกว่าเอแคร์ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นทรงกลมแบบเนี้ยจะเรียกชูครีม
เอแคร์ชูครีม ปริง
โอ้โหหายไปหมดเลยไปไหนแล้วคะเนี่ยขนม
มันอยู่ในท้องของหนูหมดแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะเป๊ก็ต้องขอขอบคุณพี่แป้งมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ <laughs> เลิฟฟูคาเฟ่ร้านสีชมพูชมพูอยู่ตรงโชคชัย 4 ซอย 7 ค่ะ อะแต่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเพลงจะพาไปช็อปต่อค่ะในช่วงกระเป๋าแวะช็อป ช่วงกระเป๋าแวะช็อป กลับเข้าสู่ช่วงกระเป๋าแวะช็อปค่ะ และตอนนี้นะคะเพลงก็อยู่ที่ร้าน Organic House ค่ะ และที่นั่งอยู่ข้างๆเพลงนะคะ คือคุณนาการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพลงนะคะได้ไปเที่ยวไร่นาคำหอมมาด้วยค่ะ
อืม
นาคำหอมนะคะ แอบบอกเพลงมาด้วยว่านาคำหอมเนี่ยส่งผักมาที่นี่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็ผักในร้านนี่ก็ของน้าคำหอมไม่น้อยเหมือนกันเกือบทั้งตู้เลย
<laughs> ค่ะเพลงก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะมาแวะช็อปที่นี่ค่ะ
อือฮึแล้วน้องเพลงอยากซื้ออะไรบ้าง
อยากซื้อหลายอย่างค่ะ
อือฮึ
คอนเซปต์ของร้านคืออะไรคะ
คอนเซปต์ร้านก็คือ Healthy by Nature ครับ แข็งแรงได้โดยธรรมชาติ ก็คือเราเชื่อว่าคนเราสามารถแข็งแรงโดยกินดื่มแล้วก็ใช้สินค้าที่มาจากธรรมชาติ พอเราโตขึ้นแล้วก็ นะใช้ชีวิตในเมืองใช่ไหมครับ สุขภาพมันก็มี อาการป่วยมีอาการย่ำแย่บ้าง เราก็เลยต้องลองเปลี่ยนอาหารการกินของเราดู แต่พอเราเปลี่ยนเราก็รู้สึกว่าอาหารธรรมชาติเนี่ยอร่อยกว่าที่เราคิด ก็เลยเริ่มสนใจแล้วก็ศึกษา แล้วก็อยากจะเปิดร้าน ก็เลยเริ่มทำสลัด ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีเพื่อนๆทำน้ำสลัดมา
ค่ะ
พออร่อยเราก็เริ่มลองขาย ก็จากสิ่งเดียวก็เป็น2สิ่ง3สิ่งก็กลายมาเป็นร้านครับ
ค่ะ และการค่ะแล้วในร้านเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ที่ร้านก็สินค้าหลักๆก็คือผักสดผักออร์แกนิกที่ไปดูที่ไร่มาใช่ไหมครับ แล้วผักสดเนี่ยก็จะถูกมาแปลงมาเป็น
ค่ะ
สลัดกล่องสำหรับซื้อกลับไปกินที่บ้าน สลัดนี้ก็มีหลายรสชาติ แล้วก็มีน้ำสลัดหลายรสชาติ นี่คือสินค้าหลักของเรา แต่ว่าสินค้ารองๆเนี่ยก็จะมีอาหารสุขภาพต่างๆ พวกธัญพืช ข้าวฮางงอก รู้จักไหม เดี๋ยวพาไปดู ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าว อันนี้คือแล้วก็มีของใช้ที่เป็นออร์แกนิกครับ ก็คือปลอดภัยจากสารเคมีทั้งหลาย
ค่ะ แล้วร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ร้านนี้เพิ่งเปิดมาไม่นานครับประมาณ2เดือน
โอ้
เพิ่งเปิดเลยร้านยังใหม่อยู่เลย ของยังมาไม่เต็มร้านเลย
<laughs>
พอเราโตขึ้นแล้วก็ นะใช้ชีวิตในเมืองใช่ไหมครับ สุขภาพมันก็มี อาการป่วยมีอาการย่ำแย่บ้าง เราก็เลยต้องลองเปลี่ยนอาหารการกินของเราดู แต่พอเราเปลี่ยนเราก็รู้สึกว่าอาหารธรรมชาติเนี่ยอร่อยกว่าที่เราคิด ก็เลยเริ่มสนใจแล้วก็ศึกษา แล้วก็อยากจะเปิดร้าน ก็เลยเริ่มทำสลัด ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีเพื่อนๆทำน้ำสลัดมา
ค่ะ
พออร่อยเราก็เริ่มลองขาย ก็จากสิ่งเดียวก็เป็น2สิ่ง3สิ่งก็กลายมาเป็นร้านครับ
ค่ะ แล้วจุดขายคืออะไรคะ
จุดขายหลักๆก็คือสลัดเลยครับ สลัดเรามีหลายเมนู สลัดก็เป็นสลัดผักออร์แกนิกล้วนๆกับผักออร์แกนิก ซึ่งจุดขายเราก็คือตู้เย็นนี้ ถ้าเกิดว่าสนใจ เดี๋ยวก็จะไปเปิดตู้เย็นแล้วก็จะพา เอาออกมาให้ดูทีละอัน เอาไหม
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะไปเที่ยวปากช่องกับเพลงสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจก็ลองไปเด็ดดอกไม้ข้างบ้านมาทำสีดูก็ได้สำหรับวันนี้นะคะเพลงก็ได้เก็บความทรงจำของเพลงเนี่ยใส่เป้ใบนี้ของเพลงเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากร่วมพูดคุยหรือเก็บเกี่ยวความประทับใจ สามารถส่งข้อความพร้อมแฮชแท็กกระเป๋าเดินทางมาได้ที่ facebook.com/thinkzonetv นะครับ